โก้เตรียมการที่จะอ่าอัพเลเวลครั้งใหญ่นะฮะทำได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่เออ ได้อะไรเอ่ยเฮ้ยได้เลยโอ้โหโคตรดีโอ้โห เอาเลยนะก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชโก้นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับผมคือช่วงนี้เนี่ยก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเลเวลมันไม่ไปไหนเลยก็คือติดอยู่ที่เลเวลแปดสิบนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออ่าภารกิจพวกนี้นะฮะ ทำแบบว่ายังไงอะ มันไม่มีภารกิจให้ทำให้แบบเลเวลมันอัพไวๆแล้วอะอะไรประมาณนี้นะฮะก็ เออมีประมาณนี้แหละเลเวลติดติดอยู่ที่เลเวลแปดสิบโก้ก็เลยคิดว่าโก้จะเข้าถ้ำพิษก่อนเลเวลจะถึงนั่นเองนะครับผม จากอาจจะงงนะคือปกติเนี่ยประมาณเลเวลแปดสิบห้านะฮะมันจะมีภารกิจเข้ามานั่นก็คือเป็นภารกิจในการเอา artifact ของถ้ำใน เอา artifact ของถ้ำพิษเออ แล้วคราวนี้เนี่ยโก้อยู่แปดสิบแล้วก็อีกชาตินึงเนี่ยกว่าจะอัพเลเวลได้เนี่ยก็เลยจะไปเข้าถ้ำพิษก่อนคือจะเข้าถ้ำพิษได้เนี่ยมันต้องมีหน้ากากกันแก๊สนะครับผมแล้วก็ก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ไหมถังออกซิเจนอะ เอออันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าจะ craft ไม่ได้นะครับตอนนี้นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ยังทำให้เราไม่สามารถเข้าถ้ำพิษได้นะก็คือมันต้องใช้อันนี้ไม่รู้ว่าต้องใช้ไหมนะก็คือถังออกซิเจนอันนี้เนี่ย ต้องเลเวลแปดสิบเอ็ดกว่าจะอัพถึงเนี่ยอีกนานนะฮะแล้วก็เลเวลแปดสิบห้าอันนี้นะครับผมคือ gas mask ก็คือเป็นหน้ากากกันแก๊สพิษ สำหรับเราจะถึงจะเข้าถ้ำพิษได้อะไรประมาณนี้เลเวลไม่ถึงเรา craft ไม่ได้สิ่งที่จะทำได้ตอนนี้ก็คือต้องไปเข้าถ้ำหิมะนะครับผมถ้ำเยติมั้งเออถ้ำเยติแล้วก็เอา artifact ไปแลกแล้ว artifact เนี่ยมันจะ drop พวกนี้ให้นะครับผมก็คือเป็นแบบชุดว่ายน้ำเนี่ยชุดดำน้ำเป็นถังออกซิเจนแล้วก็เป็นหน้ากากกันแก๊สนะฮะแล้วมันจะ drop ให้จาก artifact ของถ้ำ ถ้ำอะไรวะถ้ำเยติเออ เออประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก่อนจะเข้าถ้ำพิษได้โก้ต้องไปเตรียมของก่อนนะก็คือเข้าถ้ำแล้วก็หาหน้ากากกันแก๊สมาโอเคสำหรับ อี พี นี้จะไป หาหน้ากากกันแก๊สจากอ่าถ้ำ artifact อะไรอะ ถ้ำของถ้ำเยติก่อน เดี๋ยวต้องเตรียมของก่อนนะโก้ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปดี ของไม่เอาไปดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าแบบเกรียนๆเร็วๆรวดเร็วดีกว่าเนี่ยโดยจะคงทิ้งโดยโก้จะทิ้งของพวกนี้ไว้บ้างแล้วกันโอเคทิ้งทิ้งทิ้งไปแล้วก็ชุดเกราะนี่จะถอดหมดเลยเพราะว่าโก้จะขี้เกียจขี่อะไรอะขี่นกไปนะจะ fast travel เอาเคลียร์เก็บของปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้ดาบไม่น่าใช้อะปืน จี พี เอส อาหารพวกเนี้ยเอ้ยอาหารเออว่ะ fast travel มันเอาติดอะไรติดตัวไปได้ไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยโอเค ทิปหายของเต็ม เอาไปไหนดีวะวันนี้แล้วกัน ชึบ โอเค คือจะทาร์ fast travel ได้เนี่ย ของเราต้องไม่มี มันก็ได้แหละ แต่แบบของเราจะตกเนี้ยเสียดายของนะ ก็ไปที่เตียง fast travel คือการเดินทางไกลแบบว่าตัวเปล่านะครับผม โดยโก้ได้แบบว่าทิ้งเตียงไว้อยู่ที่ป่าแดงแล้วเรียบร้อยเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิป่าป่าอะไรป่าหิมะ เออแถวแถวถ้ำเยตินะครับผม ก็เลยจะเป็น fast travel ไปตรงนู้นแล้วกัน เพราะว่าอยู่ของอยู่นู่นโก้มีของอยู่เหมือนกันนะ กดไปที่เตียงนะครับผม fast travel เราก็เลือกไปที่เตียงที่เราแบบทิ้งไว้ ก็จะเลือกไปตรงนี้นะ ใกล้สุดแล้วก็ travel to bed เออ ของทิ้งไว้อยู่นู่นก็มี แล้วเราก็จะแบบเกรียนๆเข้าไปอ่ะ รีบเข้ารีบออก โอเค ประมาณนี้เนี่ย เฮ้ยรีมูฟอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ยช่างมัน โอเค หาของไปก่อน คือจะเข้าตัวเปล่าได้เนี่ย มันก็ได้แหละ เข้าแบบเกรียนๆน่ะ เอาดีปะเอาไหม เอาไหม เข้าแบบเกรียนๆน่ะ เอาสิ เข้าแล้วก็ออกเลยนะ ไม่ต้องสนอะไรนั้นนะ โอเค กินเกรียนไปเลยดีกว่า อ่ะ ตัวเปล่า ตัวเปล่าเขาทำเยติ เคยดูแบบ step การหลบหนีอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่าก็ว่าจะใช้วิธีโกงอยู่ก็คือแบบออกแล้วก็ปัดปัดปัดไปเลยเงี้ย เหมือนที่สอนไปใน อี พี ที่แล้วว่าไง ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่โอเค รอไปถึงก่อนนะฮะ โอเค มาถึงถ้ำเรียบร้อยนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยที่โก้เข้าถ้ำนะฮะ โก้ใช้เป็นตะขาบเข้าไป แล้วคราวนี้เนี่ยมันช้า มีวิธีโกงอื่นๆอีกเยอะแยะนะฮะ อุ้ยตุกตุกตุกกระตุกเข้าถ้ำ โอเค เข้าไป วิ่งวิ่งวิ่ง run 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 ยาวเลยนะ ตัวเปล่านะ ตัวเปล่า อ่ะ ดูดูดู ตัวเปล่า มุมมองบุคคลที่สามแบบนี้ก็ไม่ถนัดนะครับผม โก้จะขอเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่า โอเค เราก็วิ่งเข้าไปเลย เน้นเน้นเน้นแบบไปรวดเร็วอะ่ะ คือในออฟไลน์เนี่ยมันจะแบบ เอ่อ monster มันจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เราสามารถโกงได้ก็คือปัดเข้าปัดออก monster ก็หายอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะนะฮะ แบบเข้าตัวเปล่าเลยก็ได้ อาศัยแบบวิ่งเร็วเอา แต่ถ้าอากาศหนาวอย่างนี้เนี่ย เลือดเราจะลดเร็วๆ ลดเรื่อยๆ เพราะงั้นเนี่ยให้แบบว่ากันกันไว้ก่อนน่ะ คือรีบๆเข้ารีบออกอะไรอย่างนี้นะ นั่นไง monster อยู่ข้างหน้า เออนี่ตกน้ำ โอ้หมาป่า โอ้โห อะไรอะกอริลล่า เออ ตัวนั้นนี่ว่ะ คิงคอง ลิง เออ ช่างมัน โอเคไป เดี๋ยวขอชาร์จเต็มก่อนเนี่ย เหมือนมันจะเห็นแล้วว่ะ เหมือนมันจะเห็นแล้วว่ะ ว่าไงดีวะ หอนใส่ละ เออ เฮ้ย ตกตกตก เดี๋ยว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  ไม่ไหวอะไม่ไหว ไม่ไหวโหยโอ้โห เลือดจะหมดแล้ว บ้าบอ โอเค เข้าใหม่อะ เฮ้ย อย่าบอกว่าตายนะ ตายนี่โง่โง่ชิบหายเลยนะ อุตส่าห์จะโชว์แบบตัวเปล่าเข้าถ้ำอะไรอย่างเงี้ย โอเคเข้าใหม่กันนะฮะ อันนี้คือออฟไลน์ที่โก้เคยสอนโกงไปแล้ว ถ้าใครเล่นออนไลน์เนี่ยก็เข้าแบบปกติได้เลยนะครับผม โอเคมาใหม่ละ เหมือนจะตายจริงอะหิวข้าวด้วย เลือดลด โอ้โห เลือดลดโคตรเร็ว ไม่น่ารอดอะจริงๆ เออ ไม่น่ารอดอะเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้มั้ง <laughs> อุตส่าห์จะโชว์สักนิดหน่อยนะ เลือดจะหมดแล้วอะของไม่ได้เอามา เออ ตรงนี้ถ้าใครพกหินมาก็ได้นะ แต่นี่โดดเข้าไปเลยก็ได้ เย็บเป็ดแล้วกระดูกหัก โอเคฆ่าตัวตายดีกว่า เราเข้าเข้าใหม่กัน ขอโทษ โง่อะเออ โง่ฆ่าตัวตายดีกว่า เออ ถ้าลงน้ำนี่มันจะตายเร็วขึ้น จริงด้วย นั่นไง เอาใหม่ไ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 หวไม่ไหว respawn โอเค บ้าไปแล้วอะไม่ได้ ไม่ไหวอะ เอ้า มาเกิดอยู่แถวบ้านเช โอเค ไม่เป็นไร fast travel ไปเหมือนเดิมเนี่ยโอเควิ่งกลับบ้านก่อนตอนนี้ อย่างน้อยเนี่ย ถึงจะไปตัวเปล่าอย่างเงี้ย อย่างน้อยขอให้ถือแบบว่าอาหารไปด้วยก็ดีอะเพราะว่ามันหิว หิวง่ายมาก ยิ่งถ้าลงน้ำอะไรอย่างงี้เนี่ย แบบเลือดเราจะเล็ดลดลดแบบหวบหวบหวบเลยอะเออ อันตราย โอเค fast travel ไปเหมือนเดิมฮะ อันนี้เป็นอะไรอะเป็นของที่เราทิ้งไว้ตอนเรา fast travel นี่ มันจะเป็นแบบว่าอะไรของน้ำเงินอะไรเงี้ยที่โก้ทิ้งไว้ เออเยอะนะ แต่ไม่ได้สนใจฮะ โก้มีเยอะกว่านี้อยู่ โอเค กด fast travel ไป แล้วก็ไปที่เตียง เอ้ย รอรออีก สี่สิบแปด นาที วิ โอเค ไม่เป็นไร รอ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 โอเค มันได้แล้วนะฮะ ก็กด travel to base ไปที่ป่าหิมะเหมือนเดิม คือการเดินทางนี้เป็นเกียร์หน่อย โอเค มาที่ป่าเรียบร้อย เดี๋ยวจะได้ขี่เป็นอะไรดีอะไม่มีสัตว์ให้ขี่แล้วอะขี่เป็นหมาป่าตรงนี้ไปแล้วกัน ชึบ โอเค ไปเลยน้อง ที่ต้องเข้าถ้ำนี้หาอะไรอะไรเงี้ย คือโก้เตรียมการที่จะอ่าอัพเลเวลครั้งใหญ่นะฮะ ก็คือการเข้าถ้ำเอา artifact ไปแลกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นอะไรที่แบบอัพเลเวลได้เยอะที่สุดในที่สุดที่สุดของที่สุดในเกมแล้วมั้ง คือยิ่งถ้าเรากดคูณอะไรไปงี้นะฮะ จากที่แบบอัพเลเวลไปหนึ่งชั้นสองชั้นอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ยอาจอัพไปได้ถึงสิบเลยนะครับผมยิ่งถ้าเรากดคูณนะ คือยิ่งเลเวลแบบตันๆอย่างโก้เนี่ย ยิ่งเยอะๆเลเวลเริ่มเยอะอะไรเงี้ยมันจะอัพยากขึ้นมากๆเลย เพราะงั้นเนี่ยต้องเตรียมของดีๆก่อนเนี่ย โอเคเอาไปคราวนี้ รอดอะไม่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 มีตายแล้ว เออ วิ่งวิ่งวิ่งเอา ไม่ไม่ต้องมีสมาธิอะอะไรชนวะ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ย ชิบหายละ อะไรวะ เอ้า เดี๋ยวงงๆดู เฮ้ย ข้างนอก อ๋อ โอ้โห อ๋อของเราเองไม่เป็นไร โอเค คือก็ว่าก็จะหนาวตายก่อนนะจริงๆ หนาวตายชัวร์โอ้ย อุตส่าห์จะโชว์ บ้าบัวคอแตก เดี๋ยวนะเลื่อนมันน้อยขนาดนี้เลยเหรอ บ้า คือแต่ก่อนนี่วิ่งเข้าได้อะตอนนี้เหมือนมันจะอัปเดตให้แบบอากาศหนาวมันรุนแรงขึ้นเลยประมาณนี้เนี่ย คือจะวิ่งเข้าตัวเปล่าไม่ได้แหละ คิดว่านะ เดี๋ยวจะกลับไปเอาชุดกันหนาวดีกว่า แล้วก็ slingshot ไม่ใช่สิ อะไรอะ โอ้โห เลือดลดอย่างเร็ว บ้าไปแล้ว โอเค เอาชุดกันหนาวไปดีกว่านะฮะ เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สิน เออ อันนี้ชุดชุดกันหนาว ชุดกันหนาว ปึ๊บ เออ ชุดกันหนาวก็ไม่ได้ช่วยนี่หว่าลืม สำหรับถ้ำนี้นะ <laughs> เอาไงดีวะ อันนี้แล้วกัน เออ เป็น grappling hook นะฮะ ใช้ grappling hook ในการแบบ ดึงสลิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป เลือดจะหมดแล้วบ้าบอ เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยเข้า โอเค ขออัพเลือดให้เต็มก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยเข้า แล้วก็ใช้ grappling hook ดึงดึงเข้า เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ อาหารมีปะเนี่ย อาหารไม่มี ตายแล้ว โอ้ โอ้ ลืมลืมลืม อยู่กับนกเรา นกเรามีอาหารไหม ไม่มีเหมือนกัน โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน รออัพเลือดก่อนนะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เช้าเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เลือดของโก้รีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะไปเข้าถ้ำกันต่อนะฮะ เออ โก้ได้ใส่ชุดกันหนาวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาอันนี้ไป grappling hook กับหน้าไม้เนี่ย เผื่อไว้ก่อนอะโอเค ก็จะวิ่งวิ่งเข้า run เอา แล้วก็กดออกเพื่อหนี monster เหมือนเดิมมั้ง ไม่น่าจะยากอะไรนะ คือความหนาวมันแบบเหมือนจะอัพให้โหดขึ้นอะโหดขึ้นมากเลยแหละ โอเคมาถึงเรียบร้อยนะฮะ หน้าถ้ำ ถ้ำตรงนี้นะ ลืมบอกลืมบอกถ้ำตรงนี้ เออ ถ้ำเยติอะโอเค เราจะวิ่งเข้าเหมือนเดิมครับผม เอ้ย กระตุกกระตุก คือมันน่าจะง่ายขึ้นไหม ความหนาวอะไรเงี้ย เฮ้ย ติดอีเวนต์ เอ้ย เฮ้ย ตกตก เดี๋ยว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  เฮ้ย ไม่เป็นไร เรากดหนีได้อยู่ ขอเลือดแบบอย่าลดเยอะ พออะไรเงี้ยนะ เฮ้ย เลือดทำไมลดเยอะจังวะ วิ่งวิ่งไปก่อน ไม่ต้องสน เอาชีวิตให้รอดเนี่ย ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ย ถึงกดออกก็ได้นะ ไม่รีบนะฮะ ชิวๆ ชิวๆ เออ ทำไมเลือดมันลดเร็วจังวะ สงสัยนะเนี่ย เลือดลดเร็วมาก อยากรู้ว่าถ้าลงน้ำเนี่ย เราจะแบบลดเยอะขนาดไหนเนี่ย โอเค คือตรงนี้เนี่ย จะวิ่งอ้อมดีไหมอะ วิ่งอ้อมดีไหมอะ โอเควิ่งอ้อมก็ได้ แล้วก็ปุ๊บ พยายามอย่าลงน้ำนะ ลงน้ำแบบเลื่อนลดเดียว ลดเยอะ อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค monster ไม่ค่อยมีอะตานี้ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เฮ้ยชึบ เย็บหมา หมาหอนไปน้อง หอนไป อย่า อย่า ไม่ยุ่งกับพี่ โอเค ถึงคราวนี้เนี่ย มันต้องแบบอาศัย skill นิดนึง คือปีนข้ามเลย ไอชิบหายละ โอเค ปีนข้าม ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ ได้อยู่ เออ ติด ติด โอเค ปีนข้ามได้ นี่ มาถึงตรงนี้นี่ จะออกก็ได้นะ อันนี้เตรียมไว้เลยนะฮะ คือมันเยอะจริงๆ ยิงไปนู่นเลย เราก็ไปเร็ว โอเค หลุดหลุด โอเค รอด แค่เนี้ย สบายแล้ว เฮ้ย เลือดเหลือน้อยอ่ะ เฮ้ย เลยวะ เลือดเหลือน้อยอ่ะ เอ้า ทำไมเหลือน้อยขนาดนี้อ่ะ เลือดเหลือครึ่งหลอดเอง จะรอดไหมเนี่ย รอบนี้เนี่ย คงต้องแบบ คงต้องใช้อันนั้นจริงๆหรอ หรือว่ายังไงวะ ขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วก็โดดข้ามไปปุ๊บ ไหน โอเค stamina ก็จะหมด รอมารีตรงนี้ก็ได้นะ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียว นี่ถ้าวิ่งมาเอานี่แบบวิ่งเองเนี่ย มันจะรวดเร็วกว่าขี่ตะขาบนะ แต่ถ้าขับตะขาบเนี่ยมันก็ชัวร์ เลือดเรามันก็ลดเร็วเหมือนกัน ดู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 เลือดเนี่ย ไอชิบหาย อาหารไม่ได้เอามา เลือดก็ลดเยอะ โอเค รีบรีบแล้วกันนะ วิ่งเลยโก วิ่ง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  ถือเอาออกสิ นี่ไง artifact อยู่ข้างหน้าแล้ว เออ เก็บไปแล้วก็ไปแลกเนี่ย เฮ้ย รอดนะ รอดนะ รอด เฮ้ย เลือดทำไมน้อยขนาดนี้ จะทันปะเนี่ย จะบอกว่าออกไปนี่กระดูกหักเหมือนเดิมนะ ไม่น่าทันอีกแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย ความหนาวมันอัปเดตแบบโหดขึ้นอ่ะ โหดขึ้นปะเนี่ย เออ โอเค ขวานะ ขวา ชึบ ตรงนี้ก็กระโดดขึ้นเลยครับผม ชึบ อ้าย ติดติดติด โอเคได้ แล้วก็วิ่งต่อ พยายามอย่าหยุดนะ เลือดร้อยมาก จะรอดปะเนี่ย สะกิดนิดเดียวตายเลยนะเนี่ย ถ้าโดน monster ตีนะ สะกิดนิดเดียวตายอ่ะจริงๆ โอเค พักก่อน save อยู่นั่นแหละ เชดเลือดเหลือร้อยกว่า อาหารก็จะหมด อาหารไม่มี หิวอีก ชิปเป็ดแล้ว คิดถูกคิดผิดแล้วเนี่ย เนี่ยพออะไรอ่ะ พออาหารไม่มี พอมันหิวอย่างเงี้ย stamina จะขึ้นช้านะฮะ โอ้ยแดงเรียบร้อย เฮ้ยหมาป้า โอเค วิ่งต่อ วิ่งต่อ ขวานะ ขวา วิ่งวิ่งไป อุ้ย ตานี้ว่าจะโกงอ่ะ ไม่ได้ใช้เลย ใช้แค่ slingshot ไม่ใช่ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ ช่างมัน ปืนอันเนี้ยยิงออก โอเค ถึงตรงนี้เนี่ย ออกฝั่งนี้แล้วกัน ชึบ แล้วก็ออกไปตีฝั่งขวา โอเค ได้ วิ่งไง ดอกนี้ วิ่ง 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 วิ่งไม่ออกเหรอ เอาวิ่งออกอยู่ เฮ้ย จะตายแล้ว เฮ้ย เลือดก็น้อย อาหารก็ไม่มี โอ้โห ไม่น่าลืมอะ อาหารน่ะ สำคัญนะเนี่ย เฮ้ย ถ้าลงน้ำนี่แบบเลือดมันจะลดเร็วขึ้นอะ เออ วิ่ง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  ก็จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว monster ไม่มีอะ เจ๋งดี เฮ้ย จะได้ออกแล้ว จะได้ออกแล้ว จะถึงแล้ว นี่ไงทางออก เอ้ย ได้ว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค แล้วก็แลก หาของแลกอะ เอ้ย จะถึงแล้ว ทน ทนนิดนึง ทนนิดนึง อ่ะ ถึงเรียบร้อย มีอาหารให้พี่ไหม ไม่มี น้องหมา มีอาหารให้พี่ปะ มีอยู่ โอเค กินเบอร์รี่ก่อน โก้ กันตาย กันตาย เบอร์รี่ก่อน กินสิ แล้วคราวนี้ก็ เออ อาหารเราเพิ่มมานิดนึง เราก็จะกินเป็นเนื้อ เนื้อแล้วกัน แต่ว่า โอเค เลือดเราลดเยอะป่ะ มีลด ลดไม่เยอะ เดี๋ยว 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 ขอ ขอดูอาหารไว้ก่อน แล้วก็เอาไปแลกเนี่ย สไตล์เดิมครับผม โอ้ หน้าจอแดง บ้า โอเค เป็นเลขที่เสาตรงนี้เนี่ย ให้ได้หน้ากากกันแก๊สนะ แล้วก็เป็นอะไรอะ เผื่อไว้ก่อนก็ได้นะ สำหรับอะไรอะ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ อีถังออกซิเจนอะที่ห้อยหลังอะ สำหรับดำน้ำนะ เผื่อไว้ก่อนก็ได้ หรือจะเอาแค่หน้ากากกันแก๊สวะ เอาไปทั้งสองดีกว่านะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยคือ ให้คุ้มที่สุดในการเข้าถ้ำครั้งนี้นะคะ ให้เป็น amber สักอย่างน้อยเนี่ย สามสิบห้า สามสิบห้า amber นะ หามาให้ได้ คือมันจะเป็นการอัพเวลที่ครั้งใหญ่มากสำหรับกูนะฮะ แบบจากเวลแปดสิบตอนเนี้ยอาจถึงเก้าสิบเลยก็ได้ แล้วก็จะติดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนแล้ว <laughs> เออมาถึงเรียบร้อยนะฮะ ก็จะออกไป save แล้วกัน โอเค มาถึงตรงนี้แล้วโก้ก็จะออกไป save Leave ARK เพื่อไม่ต้องเข้าไปเอา artifact ใหม่ แล้วเราก็แบบรีเรื่อยๆอย่างเงี้ย เหมือนที่สอนไปใน อี พี ที่แล้วเนี่ย ให้ได้ เอ้ย ยังไม่กด save เลยนี่หว่า เออ เอาใหม่ คือทำอย่างเงี้ย เพื่อให้ได้แบบรีของไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของที่เราต้องการ ยังไม่กด save บ้า โหแดงขนาดนี้เลยเหรอ เลือดน้อย leave ARK นะฮะ กด accept โอเค แล้วก็ manage save data นะฮะ กด save อันแรก อันไหนก็ได้แหละ กด save save อันแรกแล้วกัน แล้วก็ play single player แลกให้ได้หน้ากากกันพิษนะกากกันพิษ เออ กดไปที่ artifact นะ กดที่บูปุ๊บ ได้อะไรเอ่ยอุ้ยได้เลยโอ้โหโคตรดีโอ้โหโอ้โหหน้ากากกันแก๊สพิษแล้วก็เป็นซูซูบาแทงเหรอ โอ้โหโอ้โหสุดยอด โอ้โหดวงดีโคตร โอ้โห เออ แค่นี้ แค่นี้จบเลย คือสองสิ่งของสามสามอย่าง เออ ที่เราต้องมีในการเข้าถ้ำครั้งนี้นะ ก็คือเป็นอันนี้นะครับผม หน้ากากกันแก๊สพิษ แล้วก็เป็นถังออกซิเจนข้างหลัง แล้วก็ armor armor ไว้ใช้อะไรมาทำอะไร เดี๋ยวก็จะอธิบายใน อี พี หน้านะฮะสองอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องเตรียมมี สาม อย่างนี้ ในคลิปนี้จุดประสงค์มี สาม อย่างนี้นะในการเข้าถ้ำก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ได้นะครับผม เริ่มพูดไม่ถูกแล้วดีใจเกิน เออ ถ้าใครสุ่มเราไม่ได้ครั้งแรกแบบนี้นะฮะ ให้ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วที่โก้สอนฮะ เออ ประมาณนั้นในการโกง trick โกงอะไรต่างๆนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้โก้ไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้ต่อ อี พี หน้านะในการอัพเลเวลครั้งใหญ่ๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย